องค์ฌานที่ประกอบกับฌานจิตมีต่างกันต่างระดับของฌานก็คือ ฌานที่หนึ่ง มีวิตก วิจาร ปีติ สุข และเอกัคคตา ฌานที่สองมีวิจาร ปีติ สุข และเอกัคคตา ฌานที่สามมีปีติ สุข และเอกัคคตา ฌานที่สี่มีสุขและเอกัคคตา ฌานที่ห้าจะเหลือแค่อุเบกขาและเอกัคคตา จิตระดับเฉยนี้สูงสุดแล้ว คำว่าวิตก วิจาร ในที่นี้ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน แต่ก็คือการวิตก วิจาร อยู่ในอารมณ์ของกรรมฐาน ส่วนปีตินี้จะโล่นพ้น สุขนี้จะเยือกเย็นว่าเปรียบเหมือนคนที่ทั้งหิวทั้งร้อน พอเห็นสระน้ำนี้ เกิดปลื้มปีติใจแล้ว ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ดื่ม ยังไม่ได้อาบ แต่พอถึงสระน้ำ ลงอาบลงดื่ม ชื่นใจเย็นสบาย นี่คือสุข ฌานที่ห้า อุเบกขานี้จะประณีตกว่า จะเป็นอาการเฉยและตั้งมั่นคำว่า วางเฉย ในที่นี้หมายถึงไม่ยินดียินร้าย ต่ออารมณ์ วางเฉยนี้มีสองแบบคือ เฉยแบบวิปัสสนา กับเฉยแบบสมถะ เฉยแบบสมถะเป็นการเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ อยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เฉยแบบวิปัสสนาเป็นการสัมผัสสัมพันธ์กับอารมณ์แบบมีปัญญา คือไม่ยินดียินร้าย เป็นการเฉย แต่ว่ารับรู้ ส่วนเฉยแบบสมถะนี้ เป็นเฉยแบบไม่รู้ เฉยแบบวิปัสสนานี้ รู้อารมณ์ต่างๆ แต่เฉยได้ เห็นทุกข์แต่ไม่ทุกข์ด้วย วางเฉยต่อทุกข์ได้ สมถะและวิปัสสนานี้จึงต่างกัน ผู้ที่ได้ฌานในระดับไหน ก็เอาองค์ฌานเหล่านั้นมากำหนดพิจารณา แต่ขณะที่อยู่ในฌานสมาบัตินั้น กำหนดพิจารณาไม่ได้ เพราะจิตแบบแน่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว แต่เวลาที่สมาธิคลายตัวลง เริ่มมีความรู้สึก เริ่มรับรู้ได้ ผู้ปฏิบัตินั้นก็ปล่อยนิมิตบัญญัติมากำหนดปรมัตถ์คือ องค์ฌานที่เกิดขึ้นกับจิตนั้น เช่น น้อมมากำหนดจิตที่มีความอิ่มเอิบ ที่มีปีติ พิจารณาจิตกำลังมีความสุข ความเย็นใจ ความโปร่งใจ พิจารณาจิตที่มีสมาธิตั้งมั่นว่าอย่างไร เมื่อกำหนดองค์ฌานที่ประกอบกับจิต รวมทั้งกำหนดจิตที่เป็นทั้งผู้รู้ ผู้ดู จิตที่มีสติเป็นผู้รู้ ผู้ดูก็จะเห็นความเกิดดับขององค์ฌานที่ประกอบนั้น ทำให้มีวิปัสสนาญาณเกิดขึ้น เห็นเป็นไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่เป็นทางแห่งความหลุดพ้น นั่งสมาธิไป เกิดสมาธิ นิ่ง ว่าง ทุกอย่างไม่มี ลมหายใจไม่มี ร่างกายไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มี ว่างๆไปหมด ถามว่าขณะนั้น ใครเป็นผู้รู้ว่าว่าง ความว่าง รู้ตัว ความว่างได้ไหม รู้ไม่ได้ รู้แล้วว่าว่างนี้ อะไรเป็นผู้รู้ว่าง ก็คือจิต แสดงว่าต้องมีจิตอยู่ขณะนั้น รู้ว่างกับความว่างอย่างเดียวกันหรือไม่ ความว่างถูกรู้อยู่ ถูกมองอยู่ ใครเป็นผู้มอง ใครเป็นผู้ดู ใครเป็นผู้รู้ นั่นคือจิต ฉะนั้นขณะที่นั่งไป นิ่ง ว่าง แล้วบอกหาอะไรไม่เจอ หาจิตไม่เจอ มีสภาพรู้อยู่ไหมขณะนั้น จะไปหาที่ไหน คอยจะมองข้ามไป จิตอยู่กับจิตก็หาไม่เจอ เราสังเกตดูว่ามีสภาพรู้อยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ระลึกแค่จิต ในแง่ของความรู้สึก พอจิตมันเฉย ก็เลยหาไม่เจอ แค่ดูแต่ว่าจิตนี้สบาย สบายหรือไม่สบาย ชอบหรือไม่ชอบ สงบหรือไม่สงบ เป็นสุข อิ่มเอิบ แต่พอมันเฉย หาไม่เจอ เพราะเราไปหาแต่ว่าจิตมีความสุข หรือทุกข์ หรือสบาย ไม่สบาย เราไปหาแค่คุณสมบัติ ไปหาแต่อาการ ซึ่งมันคนละแง่ ถึงว่าจิตจะเฉยอยู่ เป็นสภาพรู้อยู่ จะเฉยๆก็ตาม ก็ยังรู้ รู้อะไร รู้ความว่าง หรือว่ารู้อยู่ ก็ยังเป็นสภาพรู้ คนตายเฉยไหม คนตายไม่รู้สึกว่าเฉย เพราะไม่รู้สึกตัว ในส่วนคนเป็น มีตัวรู้มีจิต ก็รู้สึกว่าเฉยได้ คนตายไม่มีการรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์ หรือว่าเฉยๆทั้งหมด มีแต่ร่างกาย ไม่มีวิญญาณ ไม่รู้สึกตัว จะว่าสุขหรือว่าจะทุกข์ หรือว่าจะเฉยเฉยก็ไม่มีการรู้สึก แต่เราคนเป็นนั่งปฏิบัติอยู่มันเฉย มันรู้สึกว่าเฉยนี้เป็นใคร เป็นผู้รู้ว่าเฉย ก็ต้องมีจิตอยู่ ดูไปที่จิต ดูไปที่สภาพรู้ รู้สึกว่ารู้ก็พอ บางทีเราก็ไปตั้งเกณฑ์ว่าจะดูให้เห็นเป็นตัวเป็นตน ชัดเจนเป็นชิ้นเป็นอัน ก็เลยลดการรู้ไปหมด เพราะว่าจิตไม่มีรูปร่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็แฝงอยู่ในกายนี้ ชนเหล่าใดสำรวม ระวังรักษาจิตได้ ชนเหล่านั้นจะพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร ถ้าเราฝึกเจริญสติให้เป็นกลาง เป็นปัจจุบัน ก็จะมีโอกาสเห็นความเกิดความดับของจิตครับ กำหนดรู้เท่าทันจิต จิตเกิดขึ้นมาทีละดวง จิตเห็นดวงหนึ่ง จิตได้ยินดวงหนึ่ง จิตรู้กลิ่นดวงหนึ่ง จิตรู้รสดวงหนึ่ง จิตรู้สึกเย็นก็จิตหนึ่ง จิตรู้สึกร้อนก็จิตหนึ่ง จิตรู้สึกไหวก็จิตหนึ่ง จิตรู้สึกแข็งก็จิตหนึ่ง จิตรู้เรื่องแต่ละเรื่องแต่ละคำแต่ละคำ กว่าจะเป็นเรื่องเป็นประโยคก็เป็นจิตหนึ่ง เพราะฉะนั้นจิตเห็นจิตคิดนึก จิตได้ยิน มันไม่ได้เกิดพร้อมกัน อันหนึ่งดับไปอันใหม่จึงเกิด แต่เพราะมันมีความเกิดถี่ติดถี่กันมาก เป็นสันตติสืบต่อกันเร็ว ก็เลยเหมือนพร้อมๆกัน สังเกตให้ดี ก็จะรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยน ไม่ได้พร้อมกันทีเดียว ความไหวกระเพื่อมสะเทือนได้ยิน เดินเดินก็ต้องมีเสียงได้ยินเข้ามา รู้เคลื่อนไหวอยู่ แต่ก็ได้ยินเสียงเดินเดินอยู่ รู้สึกหายใจเข้าออก ขณะนั้นจะต้องรู้ทีละอย่าง รู้อย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะไปรู้ลมหายใจ ก็ไม่รู้การเดิน ขณะรู้การเดินก็ไม่รู้ลมหายใจ ขณะไปคิดก็ไม่รู้ลมหายใจ ขณะเห็นก็ไม่มีการรู้อย่างอื่น มันได้ทีละอย่าง รับได้ทีละอารมณ์ แต่เกิดได้แป๊บหนึ่ง แล้วต่อต่อกันเร็ว ถ้าเราฝึกเจริญสติให้เป็นกลาง เป็นปัจจุบันก็จะมีโอกาสเห็น เกิดความดับของจิต ว่าได้ยินหมดไป เห็นเห็นไปหมด คิดนึก พอรู้หมดไป รู้สึกเย็น พอรู้หมดไป ได้ยินอีก หมดไปอีก จิตที่รู้ รู้ไปหมด ทุกอย่างเกิดดับ แม้ว่าความรู้สึกปวด ก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดดับ ไม่ใช่ปวดตลอดเวลาอยู่อย่างนั้น มันก็มีการขาดช่วง อย่างหยาบๆ ถ้าเราสังเกตลงไปในขวด ก็จะพบว่าปวด เบา เบา มันก็ไม่ได้ปวดตลอดเวลา อย่างหยาบๆ แต่ที่จริงมันก็เกิดดับถี่กว่ากัน แต่มันเร็วมาก ในการปฏิบัติเจริญวิปัสสนา เราต้องกำหนดรู้สภาวะปรมัตถธรรม กำหนดรู้ธรรมชาติที่ปรากฏ คอยระลึกถึงการพิจารณาไปอย่างเหมาะสม อย่างเป็นกลาง เมื่อเราใช้ชีวิตแบบผู้ครองเรือน เรามีอาชีพ มีการงาน เวลาเราทำงาน เราทำอะไร เราต้องไปตามสมมุติ ต้องตีความหมายเวลาที่เราฟัง เวลาที่เราพูด เวลาที่เราคิดวางแผน ต้องมีมโนภาพ ทำอย่างนั้นเกิดอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น เท่ากับว่า ในการทำการทำงาน จิตจะต้องมีอารมณ์เป็นสมมุติ ในขณะที่เจริญวิปัสสนา มีอารมณ์เป็นปรมัตถ์ เป็นสภาวะที่ปรากฏอย่างนี้แล้ว เราจะกำหนดระลึกรู้ได้อย่างไร ในการทำงาน มันไม่ขัดขวางขัดแย้งกัน ทำงานต้องมีสมมุติ เจริญวิปัสสนาต้องรู้ปรมัตถ์ รู้สภาวะ แล้วไหนว่าเจริญกรรมฐานได้ในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงาน ซึ่งในความเป็นจริงนั้นก็เจริญได้ สามารถจะเจริญสติรู้สภาวะปรมัตถ์ในขณะทำงานได้ เนื่องจากว่าจิตมีความเร็วในการรับอารมณ์ เปลี่ยนอารมณ์ไปต่างๆ เราจึงสามารถแบ่งใจระหว่างรู้สมมุติบัญญัติกับการรู้ปรมัตถ์ได้ ต้องแบ่งกันไป รู้ขณะหนึ่งก็ไปรู้สมมุติบัญญัติด้วยขณะหนึ่ง ก็รู้ปรมัตถ์ด้วย รู้บัญญัติบ้าง ปรมัตถ์บ้าง สลับกันไป จะไปเปลี่ยนได้ไหม ในขณะที่เราฟังอยู่ รู้สมมุติบัญญัติอยู่ แล้วพอมีสติรู้ สภาวะปรมัตถ์ในกายในใจ แล้วก็กลับไปฟังไม่รู้เรื่องเลย ขาดตอนไปหมด มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าเวลาที่เราพูดอยู่ เราต้องนึกในสมมุติ ในภาษา ในเรื่องราวที่จะพูด พอเรามีสติรู้สภาวะในกายใจ ตัวเอง เราก็พูดไม่รู้เรื่องเลย มันก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันก็ไม่เป็นอย่างนั้น เราสามารถฟังรู้เรื่อง รู้ความหมาย มีสติ รู้ในสภาวะในกายใจ แล้วก็กลับไปรู้เรื่องราวที่ฟัง ก็ปฏิปต่อเรื่องราวที่ได้ฟัง มันกลับไปกลับมา ระหว่างรู้สภาวะปรมัตถ์กับรู้สมมุติบัญญัติ กลับไปกลับมาอย่างรวดเร็ว เพราะจิตมันเร็วครับ เหมือนอย่างที่เราฟังอยู่ในขณะนี้ ในฐานะที่เราใส่ใจรู้สภาวะเป็นแล้ว เราลองระลึกดูว่าขณะนี้ ขณะที่กำลังฟัง ลองระลึกในกายใจตัวเองได้ไหม เจอความรู้สึกในกายไหม มีเมื่อย มีตึง มีปวด มีชา มีเย็นไหม รู้สึกกายได้ไหม รู้สึกใจได้ไหม ใจขณะนี้รู้สึกเป็นอย่างไร กำลังตั้งใจฟังใจเป็นอย่างไร สบายหรือไม่สบายใจ ระลึกได้ไหม ขณะนี้ก็ระลึกได้ แล้วถามเมื่อสักครู่ที่ระลึกระลึกมา ยังฟังรู้เรื่องไหม มันก็รู้เรื่อง แต่ว่าจิตมันเร็วมาก มันกลับไปกลับมา ระหว่างการรู้สภาวะกับรู้สมมุติ มันทำงานอย่างรวดเร็ว ก็ปฏิปต่อเรื่องที่ฟังได้ ถ้าเราปฏิบัติเป็น ก็จะระลึกสภาวะกับรู้สมมุติบัญญัติ สลับไปสลับมา ปฏิบัติให้เป็น เราก็ลองไปหัดทำดู เวลาเราพูด เราจะพูดอย่างมีสติได้ไหม สามารถจะระลึกรู้ในตัวเอง มีความรู้สึกต่างๆในกายได้ไหม ในเวลาพูด ปากก็จะไหวๆ ปากมีความเคลื่อนไหว ตาก็กระพริบ อวัยวะส่วนอื่นๆก็ทำงาน ระบบการหายใจก็ยังหายใจ ขา แขน ความรู้สึกในตัว สภาพจิตใจ ขณะที่เราพูดเป็นอย่างไร เราพูดด้วยใจมีสมาธิหรือไม่มีสมาธิ พูดด้วยจิตใจ สงบผ่องใส หรือจิตใจเร่าร้อน ก็สามารถจะพูดรู้เรื่องรู้ราวได้ แสดงว่าจิตมันเร็ว มันกลับไปกลับมา ระหว่างการรู้สภาวะในกายด้วย และพูดรู้เรื่องด้วย ลองปฏิบัติลองหัดทำดูครับ ถ้ามีการระลึกรู้ควบคู่กันไป ก็จะมีการพักผ่อนคลายเป็นระยะระยะ จิตจะผ่อนคลาย นอกจากจะดำเนินชีวิตไปด้วยความผ่อนคลาย คลี่คลายแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่จะสะสมสติสัมปชัญญะได้ในทุกๆวันครับ จิตที่ไปรู้ปวดดับไหม สามารถรู้ความปวดได้ตลอดเวลาไหม ไม่ได้ตลอดเวลา เวลาใดจิตไปคิด ก็ไม่รู้สึกปวด เวลาใดจิตไปรู้ลมหายใจ ก็ไม่รู้สึกปวด เวลาใดจิตไปรู้จิต ขณะนั้นก็ขาดความปวดไป ชั่วขณะหนึ่ง ผู้ปฏิบัติก็จะสังเกตได้ว่า สิ่งนี้หมดไป สิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้หมดไป สิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงดับไปโดยธรรมดา เกิดแล้วก็ดับไปทันที กระทบสัมผัส เย็น ร้อน ตึง หย่อน ไหว สี เสียง กลิ่น รส เห็น ได้ยิน รู้กลิ่น เกิดขึ้นขณะใด ดับไปขณะนั้นทันที เกิดณตรงไหน ดับไปตรงนั้นทันที อย่างเย็นกระทบที่แขนซ้าย ก็ดับไปตรงที่แขนซ้าย เย็นกระทบที่ข้อมือซ้าย ก็ดับไปตรงที่ข้อมือ มาเย็นตรงที่ใบหน้า ก็เย็นที่แขน ก็คนละขณะกัน เย็นขณะใดก็ดับไปขณะนั้น ตรึงขณะใดก็ดับไปขณะนั้น ไหวขณะใดก็ดับไปขณะนั้น คิดขณะใดก็ดับไปขณะนั้น เห็นขณะใดก็ดับไปขณะนั้น ได้ยินขณะใดก็ดับไปขณะนั้น เกิดดับทันที ปฏิบัติไประลึกไปให้ตรงต่อสภาพธรรมเหล่านี้ ก็จะมีโอกาสเห็นความเกิดดับของสภาวะธรรม เห็นความจริงของเขา รู้ว่าเกิดดับอยู่แล้ว จะรู้จะไม่รู้จริงก็ตาม จะปฏิบัติได้ไม่ได้ เขาเกิดดับอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติเจริญกรรมฐาน ไม่ได้ไปสร้างความเกิดดับขึ้นมา เขาเกิดดับ เขาเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ไม่ได้ไปสร้างความเปลี่ยนแปลง พัฒนาสติปัญญา ให้ไปจับความเป็นจริง เขาให้ได้เท่านั้น ไปจับความเร็ว ไปจับความขาดตอน ไปจับความหมดไปสิ้นไป ถ้าเราไม่ฝึกขึ้นมา มันจับกันไม่ได้ มันไม่มีญาณปัญญาที่จะไปจับได้ ก็จะเห็นพื้นๆ ไม่เห็นเปลี่ยนแปลงตรงไหน ร่างกายคงคงอยู่อย่างนั้น ก็ยึดเป็นตัวตน เป็นตัวของเราอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อมีฌานปัญญาเข้าไปเห็นความเกิดดับหมดไปสิ้นไปอยู่อย่างนั้น ปัญญาที่รู้สึกขึ้นมาว่าไม่เที่ยงที่จะเกิดขึ้น เพราะสิ่งใดที่หมดไปดับไปอย่างนี้ จะเอามันเที่ยงได้อย่างไร ของตั้งอยู่ได้อย่างไร มันหมดไปทันที ดับไปทันที แปรเปลี่ยนก็จะรู้ซึ้งถึงความว่ามันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นตั้งอยู่ได้ไหม ก็จะเห็นความตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องหมดไป ต้องหมดไป เกิดแล้วหมดไป ต้องดับไป ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ ทนอยู่ได้ในสภาพนั้นไม่ได้ แล้วบังคับได้ไหมที่มันเปลี่ยนแปลง เกิดหมดไปบังคับได้ไหม อย่าเกิดอย่าดับบังคับไม่ได้ ก็จะเห็นความบังคับไม่ได้ เห็นอนัตตา เห็นความไม่ใช่ตัวตน สิ่งต่างๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับนั้น จะรู้สึกว่ามันเป็นเพียงสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง ธรรมชาติแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คงที่ตั้งอยู่ เรียกว่าเห็นอนัตตาครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญ อายุขวัญมั่นยืน ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ